สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การแข่งขันฟุตบอลลาลิกาสเปนครับนัดปิดท้ายฤดูกาลครับคู่ระหว่างกรานาด้าพบกับบาร์เซโลนาซึ่งคู่นี้มีความสำคัญอย่างไรนะครับบาร์เซโลนาต้องการที่จะเก็บ3แต้มในเกมนี้ให้ได้เพื่อการันตีว่าพวกเขาจะคว้าแชมป์ 100% นะครับ หากทำไม่ได้นะครับก็ต้องลุ้นให้เรอัลมาดริดเนี่ยสะดุดนะครับในการบุกไปเยือนลาโกรุญญาเช่นเดียวกันนะครับแต่ความสำคัญตัวนี้นะครับกรานาด้านี่นัดที่แล้วนี่พวกเขาเก็บชัยชนะเหนือเซบีย่ามาได้4-1นะครับฉะนั้นแล้วไม่ใช่เกมง่ายครับที่จะมาเล่นที่เอสโดโลสกาเมนิสที่จะคว้าชัยไปได้ในเกมนี้นะครับ เอาละครับก่อนจะเริ่มเกมสำคัญเนี่ยเรามาดูรายชื่อของกรานาด้ากันก่อนนะครับผู้รักษาประตูเป็นอันเดส เฟอร์นันเดสครับกองมีริคาโด คอสตา มิเกลโลเปสครับชาลซีแวงบาแบงคริสเตียโนบารากีกองกลางมีรูเบนเปเรสอับดุลไลบิวกอเร่ครับ อิซักเวนการูเบนโลเซนากองหน้าเป็นยูซุฟเอลอาราบีแล้วก็อาเบโตปิยารันดานะครับฝั่งของบาร์เซโลนาครับผู้รักษาประตูเป็นเทสเตเกตครับกองหลังมีปีเก้มัสเกราโนดานิเอลเบสคอริโอบากองกลางมีเซโจบุสเกตอีวานดากิติสอันเดสอีเนซาสามสารแดนหน้าครับเดนิเอลเมสซี่ ลุยโซเรสแล้วก็เนย์มาร์ครับครับเริ่มเกมแล้วครับที่ บ้านของกรานาดานะครับ เอสเดโอโลสกาเมนิสครับคู่สำคัญคู่นี้ครับบาซ่ากับกรานาดา เกมนี้เตะพร้อมกันนะครับ เรอัลมาดริดก็ต้องบุกไปเยือนลาโกรุญญาด้วยนะครับซึ่ง ผลของ ทั้งสองทีมเนี่ยจะส่งผลต่อ แชมป์ลาลิกาสเปนในฤดูกาลนี้ด้วยนะครับเอาครับบอลอยู่ที่เดนิเอลเวสบาซ่าได้บุกขึ้นมาก่อน ขึ้นมาลาคิติช ลาให้กับปาริโอบาครับทางซ้ายเนย์มาร์ รออยู่แล้วครับแม่ นี่ครับเข้ากลางมาที่ลาคิติชดูครับลงไปรับกันแน่นเลยครับทางด้าน โอ้ยเปิดมาจังหวะนี้เมสซี่เกี่ยวได้แล้วจิกก่อนโอ้โห 1-0 ครับนี่แหละครับ เผลอไม่ทันไรครับลูกจ่าย crossing killer pass ครับจากแดนกลางมาครับแล้วนี่เมสซี่ครับใช้ความเร็วครับโฉบไปเกี่ยวบอลด้วยขวาแล้วซัดด้วยซ้ายครับ ดูครับสังเกตที่แขนของเมสซี่นะครับจะมีรอยสักด้วยนะครับ นี่เป็นความสุดยอดของ patch ของวิดังสุริยะนะครับเวอร์ชัน 5.0 ครับผมย้ำอีกครั้งหนึ่งครับนี่คือเวอร์ชัน 5.0 นะครับ patch ของพี่ดัง DLC 3.0 ครับ ระบบทุกอย่างสวยงามครับรีวิว patch ไปในตัวด้วยนะครับพูดถึง patch นิดหนึ่งนะครับ patch สวยงามครับสนาม เอยแสงไฟนะครับลายสักต่างๆของนักเตะนะครับรายละเอียดรองเท้าถุงมือนะครับ มาครบจัดเต็มครับขอบคุณพี่ดังสุยามากนะครับสำหรับ patch นี้ครับผมก็มาดูลูกยิงสวยๆของเมสซี่ครับจับด้วยขวาแล้วซัดด้วยขวาครับขออภัยนะครับ ต้องชมคนให้ก่อนเลยครับดูครับโซเรสครับเป็นลุยส์โซเรสที่ลงไปเก็บบอลให้จากแดนกลางแล้ว cross มาครับหลอกตำแหน่งหลอกก็คือ วิ่งไป หลอกนะครับแล้วให้เมสซี่เติมขึ้นมาครับนี่เลยครับความเฉียบคมของ บาร์เซโลนาครับแล้วก็สามประสานอย่างโซเรสเมสซี่แล้วก็เนย์มาร์ครับ นี่ประตูที่ต้องการมาเลยครับบาร์เซโลนา 1-0 ครับ เอาละครับอยู่ไม่ได้แล้วครับกรานาด้าแต่ว่าถ้าพวกเขาแพ้นี่ก็ ไม่ได้ทำให้เขาตกชั้นนะครับแต่ว่าต้องเล่นเพื่อศักดิ์ศรีนะครับเอลอาราบี สุดยอดกองหน้าของกรานาด้าครับ ดูกันนี้ทำไป16ประตูแล้วนะครับเปิดมาจากวันนี้ ไม่ถึงครับเป็นยอร์ดาแต่เซเกนออกมาโค้ชก่อนปวดยาวขึ้นมาครับ กรานาด้าได้ลุยขึ้นมาบ้าง เอาละครับเอลอาราบีให้ไปทางซ้ายบาราคี ดูครับกุยก้าเติมขึ้นมาเจอกับอาเวสไหมครับยังผ่านมาได้กุยก้าจะหาพื้นที่ยิงเองครับ โรเซน่าให้มา เวนก้าคืนกลับมา ติดครับแม่ เอาละครับสวนกลับมาบาร์เซโลนาชิปมาให้กับโซเลสครับ ติด ชองซิแวงบาแบงคืนกลับมา โรเบนเปเรส โรเซน่า เล่นที่โรเซน่าอีกครั้งหนึ่งครับคืนกลับมาเดยาดันด้าไม่ติดครับแม่ตามประกบได้ดีครับ นี่มาให้ตรงกลางที่อีเดซ่า แต่พอทำ 1-0 แล้วก็ไม่ได้เผาเกมบุกนะครับเพราะว่าต้องการ ความแน่นอนนะครับในรูปเกมนะครับ1ประตูนี้อาจจะยังไม่เพียงพอครับ เอามาที่เลเนเบซี่ครับคือกลับมาที่ลากิเตชให้ทะลุช่องมา กับกูนกาให้กับอิลอาราบิโอ้โหดูอิเนซ่าไปเบียดนี้ไม่ฟาวเลยครับแม่ ใช้ไหลกระแทกเข้าไปครับเมสซี่คือกลับมากลายเป็นบอลครองครับโซเลสเก็บได้จังหวะนี้จะยิงตอนแรกนี้ไปมีจังหวะเราไม่ยิงตั้งแต่แรกครับโซเลสยังได้อยู่ครับบาร์เซโลนา มาที่คอร์ดิโอบาตอนนี้คลองใส่เจ้าบ้านอย่างกรานาดานี่หาบอลไม่เจอเหมือนกันครับ บาเซโลโน มาที่อินิซาเมสซี่ดูครับมีบทบาทเยอะครับสร้างสรรค์เกมทั้งโซเลสทั้งเมสซี่หมายครั้งกับยิงเสาแรก ไม่ตรงกรอบครับเมสซี่ แต่จังหวะสุดท้ายที่จะ กลางยิงนี่โดนเข้ามาเบียดกับครับคริสเตียโนบาราคีก็มากดดันเมสซี่แล้วก็เลยทำให้ยิงออกไปครับ ฟอร์มโดดเด่นครับ ก็เป็นที่3ของดาวซัลโวนะครับอันดับ1นี้ยังเป็นหลุยส์โซเรสครับที่35ประตูครับคริสเตียโนโรนัลโดอยู่ที่2ครับ30ประตูแล้วก็เลโอเนลเมสซี่ครับ ให้มาที่โลเปส อากิติสมาช่วยเปิดมาจังหวะนี้เอลอาราบิซัดโอ้โหดูครับไปเฉียวเสาไปนิดเดียวครับ โอ้เจ้าตัวพยายาม เยี่ยวตัวแล้วก็วอลเล่ครับจังหวะนี้เปิดมาสวยแล้วครับแต่ว่า ยิงก็ยิงดีครับแต่บอลมันไม่ตรงกรอบครับแหมแทเซเกนนี้ถ้าตรงนี้ไม่ทันเลยครับจังหวะนี้โอ้โหเกือบไปครับลูกลุยขึ้นมาของ กรานาด้านะครับ เกมนี้ยังได้ลุ้นกันอีกยาวๆครับเพราะว่าสกอร์ 1-0 นี่ก็ไว้วางใจไม่ได้ครับลูกทีมของลุยส์เซเก ลากิติช นะครับก็ดีบ้าให้มาที่เนมา อีกคู่หนึ่งที่จะทำให้ก็คือเรบลีพบกับดิปอร์ติโวลากอรุญญานะครับน่าจะอัพต่อให้เพื่อนๆต่อจากคู่นี้นะครับ ข้อผิดพลาดประการใดที่เกิดขึ้นนี่ผมขออภัยแฟนๆทั้งกรานาดาและก็บาร์เซโลนาด้วยนะครับ ทำขึ้นเพื่อฝึกพากย์ฝึกบรรยายไทยอันนี้ให้ AI เขาเล่นกันเองนะครับผมไม่ได้เล่น โอเคครับคือกมาที่คอร์ดิบาเนมา โอ้ดูครับครองบอลนี่เยอะกว่าแล้วครับอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับลากิติชทางซ้ายเติมขึ้นมาครับคอร์ดิบาโอ้โหเนมาปล่อยให้ คือกมาที่ลากิติช มีพื้นที่ครับตรงกลางจอบแล้วครับโซเลสยิงด้วยซ้ายโอ้ย แหวนยังดีครับที่มันไม่ตรงกรอบครับโซเลสดูครับเจ้าตัวจับแล้วพลิกซัดด้วยซ้ายทันทีครับ โอ้โหเฟอร์นันเดสนี่มีเสียวเหมือนกันนะครับแหมแฟนๆกันได้ก็ใจหายครับถ้า 2-0 ที่อยู่ยากเลยครับ แผ่นนี้หาได้จากที่ไหนนะครับก็ผมใส่ลิงก์เพจของพี่ดังไว้ที่คำอธิบายแล้วนะครับก็ขออนุญาต แชร์ลิงก์มาแปะ ไว้ที่คำอธิบายด้วยครับเพื่อนๆก็เข้าไปอ่านดูนะครับเวอร์ชันนี้เวอร์ชัน 5.0 แล้วนะครับเปิดข้ามมาครับเอลอาร์บี ลุยขึ้นมา กานาดายังได้ครับยังไม่ออกอาราบีจะยังไงครับให้มาเราปีนยันยิงติดเสียแต่ตะเก็นอุ้ยต้องทุบออกมาก่อนนะครับสักครู่ครับ แอร์บอลมันจะเข้าเสาแรกอีกแล้วยังทุบออกมาได้ครับยังดีครับบาร์เซโลนายังไม่เสียประตูครับ โอ้ถ้าเสมอเกมนี้ก็ต้องไปลุ้นหนักเหมือนกันนะครับเสมอไม่ได้นะครับต้องชนะอย่างเดียวครับเก็บ3แต้มสำคัญที่สุดครับสำหรับ ทีมที่ต้องการแชมป์เลยกาฤดูกาลนี้ทั้งมาดริดและก็บาร์ซ่านะครับ เดลิซี่คือกามาเดเนียลเวสเติมสูงแล้วครับ แล้วตรงกลางครับลาคิติชัยมาแล้วอีเดส พยายามที่จะ สไลด์ตัวเพื่อจะให้ถึงบอลนะครับแต่ว่ามันไม่ทันครับลูกให้ของลาคิติชแรงไปครับ37นาทีครับบาร์ซ่านำอยู่ 1-0 มิเกลโลเปส ยังไม่ให้ใครครับไปเองครับแหมเราเติมขึ้นมาครับข้างหน้ามีเปริยา รันด้าครับขออภัยไม่ใช่เปริยานะครับเปริยารันด้าเอวอาราบีเอาแล้วครับจังหวะนี้ยิงโอ้โห ดูครับไปติดบล็อกของปีเก้ครับ โอ้เกือบไปเหมือนกันครับจังหวะให้เล่นกันสวยครับกูอินก้ากับทางด้านยูซอฟเซอาราบี โอ้ลูกขึ้นมาแต่ละครั้งกาด้านี่มีการลุ้นทำประตูแต่ว่าไม่คมเองนะครับการจบสกอร์นะครับปีเก้ให้ดีเอาเอสคือกาบ้าบุสเกต มีข้อผิดพลาดประการใดผมขออภัย แฟนๆทั้งบาซ่าแล้วก็กรานาด้าด้วยครับแล้วก็เพื่อนที่รับชมเสมอมานะครับเรมาให้ที่โซเลส โดนแย่งได้สเปเรสแต่ว่าไม่ทันก็ตรงนี้หัวยามาติดคอสตา ลากิติชเก็บได้ตรงกลางพยายามที่จะ นี่ครับ crossing ข้ามกองหลังแล้วก็ให้กองหน้านี่วิ่งไปเก็บบอลกับฝั่งบาซ่า บาดากี้ให้ที่กูนก้า พยายามลุยขึ้นมาครับเอลอาราบีพลิกหลอกสวยครับหนีบูสเกตมาได้ ต้องคืนกลับมาที่โรเซียนาครับ แล้วก็ผู้ตัดสินครับเป่าจบ 45 นาทีแรกนะครับบาซ่าบุกมานำกรานาด้า1-0นะครับเดี๋ยว นี่ครับเปอร์เซ็นต์การครองบอลครับบาร์เซโลนา 60% ครับกรานาด้าอยู่ที่ 40% เดี๋ยวอย่างไรมาดูไฮไลท์กัน ว่าเกิดเหตุการณ์สำคัญใดบ้างในครึ่งเวลาแรกนะครับนี่ครับประตูแรกครับนาทีที่ 7 ครับ แอสซิสต์จากลุยส์โซเรสให้กับเลโอเนลเมสซี่ครับต้องชมว่าเมสซี่วันนี้เฉียบมากครับจังหวะนี้คือข้าม ทางด้านชอลซีเวงบาแบงมาครับแล้วก็เมสซี่เก็บตกตรงนี้ได้นะครับ นี่ครับ ความสมจริงทั้งรอยสักต่างๆนะครับขอบคุณสุดยอดแพทจากดังสุยะด้วยนะครับผม นี่ครับจังหวะนี้โอกาสของเมสซี่ครั้งหนึ่งครับนาทีที่ 23 ครับเป็นบาร์ซ่าซะส่วนใหญ่นะครับที่สร้างสรรค์เกมรุกขึ้นมาแล้วมีการจบสกอร์มากกว่าอย่างชัดเจนนะครับแต่ยังทำได้เพียง1ประตูใน ครึ่งเวลาแรกนะครับ โอกาสของฝั่งกรานาดาบ้างครับลูกจริงของ เอลอาราบี้นะครับนาทีที่ 25 ครับเยี่ยวตัววัลเล่ได้ขวาแล้วบอลมัน บิดออกเสาไกลไปนะครับแหมถ้าตรงกรอบนี้ได้ลุ้นเหมือนกันนะครับ โอกาสอีกครั้งหนึ่งครับของหลุยส์โซเรสครับนาทีที่ 31 ครับแหมลูกยิงจังหวะนี้ คือเจ้าตัวพยายามจะพลิกแล้วยิงเร็วครับแต่ว่าซัดด้วยสายนี่วิถีบอลมันบิดออกข้างไปครับไม่ตรงกรอบ นี่ครับเป็นเหตุการณ์สำคัญใน 45 นาทีแรกนะครับเดี๋ยวเรามาชมกันต่อในอีก 45 นาทีของครึ่งเวลาหลังสำหรับคู่นี้ครับกรานาดากับ บาร์เซโลนา real time นะครับถ้าจบด้วยสกอร์นี้จริงๆครับบาร์ซ่าจะคว้าแชมป์ไลกาสเปนทันทีครับแต่ถ้าเสมอนี้ต้องไปลุ้นให้มาดริด ไม่ชนะนะครับ ซึ่งต้องรอชมการแข่งขันนี้จริงในค่ำคืนนี้เวลา 4 ทุ่มของทั้ง2ทีมนะครับทั้งมาดริดและก็บาร์ซ่าครับ ครับ มาชมกันต่อในอีก 45 นาทีของครึ่งเวลาหลังครับระหว่างกรานาดากับบาร์เซโลนานะครับหลบไปเลสใส่พาแล้วจังหวะนี้ หยอดมาให้ครับโซเลสเกือบถึงเนย์มาร์ครับ อุ้ยรูเบนเปเรสไปเล่นยากนี่อันตรายเหมือนกันนะครับเสียบอลในเขตพื้นที่ของตัวเองครับ โรเซน่าให้ครับ กุนก้า ด่วนกับอีเดสตาดูครับประกบ2แต่ว่ายังได้อยู่ครับโอ้โหดูกอเร่จังหวะนี้ครับเอลอาร์บีจังหวะนี้ซัดด้วยสายติดบล็อกโอ้โห ดูครับทุบออกมาได้ แต่เซเกน ยิงนี่ไปตรงตัวก็ไม่ห่างมากก็เลยพุ่งไปเซฟทันนะครับเกือบไปเหมือนกันครับจังหวะหลุดขึ้นมาของเอลอาร์บี เอากับเบซี่ ให้ไปที่อีเดซ่าอย่างนำอยู่ 1-0 ครับ เปิดมาจากนี้ไม่ถึงอาเวสมงสกัดไว้ก่อนเลยครับ บาราคี คุนก้า มาทางซ้ายวันนี้เป็นหัวใจสำคัญเป็นตัวรุกทำเกมเลยครับคู่กับเอลอาร์บีนะครับให้มา มีอาเวสมาประคองไว้อยู่แล้วครับปิเก้ ให้ที่อิเดซ่า ดูเกมนี้นี่ครับต้องบอกไว้ก่อนว่า AI เนี่ยจะ ตัวนี้เป็น DLC 3.0 นะครับเป็น patch ที่ตามมาด้วย DLC 3.0 ซึ่งระบบ AI เนี่ยจะมีการเล่นที่ฉลาดเพิ่มมากขึ้นครับผู้รักษาประตูจะเหนียวมากขึ้นอันนี้ผมพูดตามความรู้สึกส่วนตัวที่ ดู AI เล่นกันแล้วก็ลองเล่นดูบ้างนะครับ AI จะเข้าบอลได้ดีขึ้นผู้รักษาประตูจะเซฟได้ดีขึ้น นะครับแล้วก็ฉลาดขึ้นนะครับอันนี้ ก็พูดถึงในมุมมองของคนที่เล่นเกม PES นะครับไม่ได้เปรียบเทียบถึงเกมฟุตบอลรายการอื่นๆแต่อย่างใดนะครับ ครับเป็นบอลทุ่มของกรานาดา คริสเตียโนบาราเคให้มาอุยก้า นี่ครับโรเบนเปเรสเปิดมาจังหวะนี้แล้วมีอยู่ข้างในครับไม่ถึงเบยารันดา เปเรสให้มา โรเซียนาลากิติครับแต่ใจสไลด์ก่อนไว้แต่ว่าจะเบยารันดา จะพลิกยิงไม่ได้มาเซโน อะไรครับสวนกลับมาบาซ่าคือที่ลากิติช ให้มาทางขวาครับเดนิเอลเวส65 นาทีครับนำอยู่ 1-0 บาร์เซโลนา นี่ครับ AI จะเล่นกันเนียบขึ้นแล้วก็ระมัดระวังมากขึ้นนะครับ การยิงประตูก็จะยากขึ้นเอาจังหวะนี้ครับซัวเรสโอ้โห เกือบไปครับ <laughs> ยังดีเฟอร์นันเดสมา คว้าไว้ก่อนนะครับไม่งั้นอันตรายถึงซัวเรสนี่มีโอกาสได้ประตูที่2ครับบาซ่า มาเซียโน ดูครับสังเกตดูว่า AI จะเล่นแบบเนียบมากขึ้นนะครับ โรเซียนา กานาดาดุยขึ้นมาบ้างจ่ายไปติดครับแล้วเปิดมาจังหวะนี้ปิเก้มงสัตว์ออกมาได้ เป็นโซเลสเก็บได้จะให้ทะลุช่องกับเนย์มาร์ไม่ถึงเลยครับ จังหวะนี้โอ้โห ดูกอเร่เปิดมา จ่ายไม่ดีทีนี้ออกไปแล้วเป็นบอลซุ่มของบาซ่าให้มาที่เมสซี่ กับเมสซี่ใช้ความเร็วแหมเจอควินก้ามาขวางไว้ครับ รูเบนเปเรสให้มาคืนกลับมาครับจังหวะนี้เปจารันด้าโอ้โหไม่ทันแล้วก็ไม่ให้แรงมากลูกนี้เพื่อนวิ่งไม่ทันครับ แต่ก็พยายามเร่งเกมครับกรานาด้าแต่ว่า ทำได้ไม่ดีนะครับแล้วก็กองหลังบาร์เซโลนานี่เล่นกันอย่างรัดกุมระมัดระวังครับ 1-0 ก็ทำให้พวกเขาการันตีแชมป์ลีกาสเปน 100% แน่นอนนะครับถ้าจบสกอร์นี้นะครับ แล้วก็มาเซียโนให้มา อีเดซ่า ลุยโซเรสครับทางซ้ายมีเนมาคือที่โซเรสเบิร์นต่อที่เนมาครับยังดีโอ้โหริคาโดคอสตามาช่วยไว้ได้ครับ เปจารันดาไปที่มิเกลโลเปส เตะไปติดเพื่อนกันเองครับเอาเลยครับจังหวะนี้บาซ่าได้ อีเดซ่าไม่เล่นเกมครับเน้นชัวร์ครับอีก10 นาที เยอรบีนี่ครับหัวใจที่ต้องฝากความหวังไว้ของกรานาดาครับโดนชนล้มผู้ตัดสินให้เป็นลูกได้เปรียบครับแต่ว่า ไม่มีเพื่อนเติมมาช่วยครับผ่านลำบากครับเขาเรียกว่าให้มานี่มาคืนกลับมาที่อีเดซ่า โซเรสเจอกับคอสตาคืนกลับมาครับ ดูไปไม่ได้ก็ถอยกลับมาก่อนนะครับให้ช่องมันเปิดมีพื้นที่นี่นะครับ ต่อไปต่อมาครับกรานาด้าก็ ดูจะพอใจกับสกอร์นี้แล้วก็ถอดใจไปด้วยนะครับว่าพวกเขารอดพ้นจากการตกชั้นแน่นอนครับแต่ว่า ถ้าตีเสมอได้นี่งานเข้าบาร์เซโลนานะครับโอ้คุยก้าหลอกสวยครับอิเนสตาโดนหลอกจังหวะนี้เอลอาราบีจารุช่องมาโอ้โหถึงด้วยครับบาร์คี ตรงกลางข้างในมีใครครับแล้วจังหวะนี้จะยังไม่เปิดตั้งแต่แรกให้มาแล้วยิงจังหวะนี้ติดผู้เทสเซเกนครับ ไม่ใช้มือช้อนบอล ข้ามคานออกไปครับตรงนี้มันติดตัวครับแล้วดูเจ้าตัวปัดครับนี่ครับโอ้โหดูการซุปเซฟของเทสเซเกนครับ แม่เกือบไปเหมือนกันครับบาร์เซโลนา ก็ถือว่า ทำได้ดีแล้วครับกรานาดาแต่ว่านี่ครับสิ่งที่ยังไม่คือ สกอร์ครับโรเซนาเปิดมุมจังหวะนี้ครับ ขึ้นโมงมาได้แล้วขอที่ว่าเคลียร์มาจังหวะนี้ดูก่อนได้ซัดจังหวะนี้โอ้โหดูครับเทสเซเกน มันยังไปตรงตัวเขาครับมันนี่ยืนถูกที่ถูกเวลาจริงๆครับ โอ้เวลาที่บีบคั้นหัวใจของแฟนๆบาร์ซ่าเลยครับกรานาด้าลุยขึ้นมา มิเกลโลเปสโยกหลอกมาได้เปิดจังหวะนี้เราพุ่งหมงบอลล้นมาถึงเอ้าเขาบ้าโอ้โหเคลียร์ไว้ก่อนครับ เมสซี่เก็บได้ครับสวนกลับเร็วโซเลส มีเนย์มารออยู่แต่ยังไม่ให้โซเลสใหม่คือกลับมาที่อิเนสตาครับครองแล้วครับ โซเรสไม่เร่งเกมครับถ้าจบสกอร์นี้บาร์ซ่าจะคว้าแชมป์ทันทีนะครับและก็ทำได้ครับบาร์เซโลนา บุกมาเอาชนะกรานาด้าไปได้1-0ครับผมจะพูดให้ฟังอย่างนี้นะครับ ถ้าของจริงจบด้วยชัยชนะของบาร์เซโลนานี่คือคว้าแชมป์ 100% แน่นอนนะครับถึงมาดริดจะชนะก็ตามนะครับแต่ถ้าบาร์เซโลนาเสมอหรือว่าแพ้เนี่ยก็ต้องไปลุ้นให้มาดริดเสมอหรือว่าแพ้เหมือนกันนะครับฉะนั้นเนี่ยก็รับชมเพื่อความบันเทิงในเกมนี้นะครับแล้วก็ไปรับชมกันจริงๆคู่นี้คืนนี้แน่นอนครับวันเสาร์ที่ 14 พฤษภาคม เวลา 4 ทุ่มครับถ่ายทอดสดโดย True for You แล้วก็ beIN Sport ครับเพื่อนๆก็ติดตามชมกันอีกครั้งหนึ่งแล้วกันนะครับอันนี้ทำให้รับชมกันก่อนแล้วก็ รูปเกมจะดูเปลี่ยนไปนะครับเพราะว่า DLC ตัวนี้ของเป็น DLC 3.0 ครับแล้วก็ patch กับพี่ดังตัวนี้เป็นเวอร์ชัน 5.0 แล้วนะครับถ้าเพื่อนๆ ตามไปดูที่เพจของพี่ดังนะครับแล้วก็โหลดแผ่นนี้ได้จากที่ไหนนะครับก็ดูที่คำอธิบายนะครับผม ขออนุญาตนำลิงก์เพจของแพทพี่ดังเนี่ยมาแปะไว้แล้วนะครับอย่างนั้นเพื่อนก็กดตามเข้าไปแล้วก็ศึกษาข้อมูลนะครับแล้วก็ลองเข้าไปดาวน์โหลด patch กันดูนะครับยืนยันครับว่านี่เป็น patch ที่ดีมากๆนะครับแล้วก็ยังไม่ได้รีวิวในส่วนของยูโร 2016 ด้วยนะครับขอบคุณมาณที่นี้ด้วยครับสำหรับ patch ดีๆจากพี่ดังครับผมไว้เจอกันใหม่ในแมตช์หน้านะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเสมอมาครับเก่ง PC Gamer ต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับผม สนามสวยงามมากครับเพื่อนๆ เราวันนี้อยู่ที่สนาม King Power Stadium ครับ Leicester City เปิดบ้านครับรับการมาเยือนของทีมชาติไทยครับเป็นแมตช์พิเศษครับที่ กระชับมิตรระหว่างทีมชาติกับ Leicester City ครับซึ่งมีสัมพันธไมตรีที่ดีต่อกันด้วยนะครับ ต้องบอกว่าโอ้โหวันนี้ไทยของเรามาในชุดสีแดงครับ ได้ดวลกับสุดยอดทีมพรีเมียร์ลีกตอนนี้ด้วยครับที่ขึ้นมารั้งอันดับจ่าฝูงไปแล้วด้วยครับของเลสเตอร์ซิตี้ครับเดี๋ยวก่อนเริ่มเกมเรามา ฟังเพลงชาติไทยด้วยกันก่อนนะครับผม ต้องขอบคุณนะครับ patch นี้ patch ของพี่ดังสุริยานะครับผมทำให้ความสมบูรณ์แบบมากๆครับผมขอบคุณมากนะครับ บรรยากาศที่เลสเตอร์ซิตี้นี้สุดยอดมากครับ นะครับเพลงชาติไทยของเราก็ดังขึ้นครับสุดยอดจริงครับอารมณ์นี้มันพล่านอยู่ในตัวอยู่แล้วนะ โอ้โหครับเสียงปรบมือกับก้องสนามครับแบบนี้แมตช์พิเศษครับทีมชาติไทยพบกับเลสเตอร์ซิตี้ครับโอ้โหมาดู11ตัวผู้เล่นของเลสเตอร์ซิตี้กันก่อนครับ